ความใกล้ชิดกับธรรมชาติของ Grand Seiko ได้รับถ่ายทอดสู่องค์ประกอบต่างๆของนาฬิกาที่เปี่ยมความประณีตและสูงด้วยประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับ Grand Seiko Elegance Collection SBGW283 ที่เผยโฉมความอัศจรรย์ด้วยพื้นหน้าปัดสีฟ้าที่สะท้อนถึงความเรียบง่ายอันงดงาม ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากบรรยากาศของ Kishun การเริ่มต้นของฤดูร้อนที่นำมาซึ่งความสดใสของธรรมชาติโดยรอบสตูดิโอชิซุกุอิชิ ที่กำเนิดนาฬิกากลไกจักรกลของ Grand Seiko ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่าอันเงียบสงบทางตอนเหนือของญี่ปุ่น พื้นหน้าปัดสีฟ้าที่สื่อถึงสีของท้องฟ้าเหนือภูเขาอิวาเตะ ที่สูงเสียดฟ้ากว่า 2,000 เมตร ฉากหลังอันงดงามที่เหล่าทาคุมิและช่างนาฬิกาของ Grand Seiko แสวงหาแรงบันดาลใจใหม่ๆจากธรรมชาติที่เปลี่ยนไปไม่เคยเหมือนเดิม มิติความลึกของแสงและเงาบวกกับสีฟ้าอ่อน และลายผิวบนหน้าปัดคือความเรียบง่ายที่ถ่ายทอดความงดงามได้อย่างไม่เหมือนใคร Grand Seiko SBGW283 เผยความประณีตในตัวเรือนที่สืบทอดเจตนารมณ์จากนาฬิกา Grand Seiko รุ่นแรกในปี 1960 รังสรรค์จากสแตนเลสสตีลในขนาด 37.3 มิลลิเมตร หนา 11.7 มิลลิเมตร ที่เกิดจากความสูงของกระจกทรงกล่อง และการขัดผิวเงาดุจกระจกด้วยเทคนิคซาระสึอันเลื่องชื่อของ Grand Seiko ที่ให้ความเงาราวกับกระจกโดยปราศจากความผิดเพี้ยนของภาพสะท้อน เม็ดมะยมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่และหนา เมื่อเทียบกับขนาดของนาฬิกา สิ่งเหล่านี้คือคำอธิบายที่ดีที่สุดถึงปรัชญา และประกายแห่งคุณภาพ อันเป็นสิ่งที่เหล่านักออกแบบ Grand Seiko มุ่งเน้นมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นในทศวรรษที่ 60 ภายในบรรจุกลไกไขลานคาลิเบอร์ 9S64 แสดงเวลาแบบ 3 เข็ม ซึ่งเป็นกลไกที่มีความบางพิเศษ เผยให้เห็นการขัดแต่งชิ้นส่วนกลไก และการทำงานที่สอดประสานกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างเต็มตา ผ่านฝาหลังคริสตัลซัฟไฟร์ ทำงานด้วยความถี่ 4 เฮิรตซ์ พร้อมสปริงลานที่ยาวขึ้นเพื่อทำให้สำรองพลังงานลานได้ยาวนาน 72 ชั่วโมง ให้อัตราความแม่นยำอยู่ที่ -3 ถึง +5 วินาทีต่อวัน ค่าความเที่ยงตรงที่ผ่านการทดสอบใน Time Lab ที่นับว่าแม่นยำสูงมาก ทั้งยังป้องกันแรงสะเทือนและสนามแม่เหล็กได้เป็นอย่างดี จากชุดจักรกรอกที่ผลิตด้วยโลหะผสมเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ Grand Seiko SBGW283 ประกอบด้วยสายหนังจระเข้คุณภาพสูงสีน้ำเงินเข้ม ที่เลือกใช้เป็นลายตารางใหญ่คลาสสิก สนนราคาอยู่ที่ 185,800 บาท มีจำหน่ายที่ Grand Seiko Boutique Grand Seiko Online Boutique Grand Seiko Salon ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ